สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบคอมพิวเตอร์กันใหม่ครับเป็นคอมพิวเตอร์เก่าๆของผมนะครับแล้วผมก็มีตัวนี่ CPU Air Cooler ครับเย็นและเงียบครับ ยี่ห้อของ 1st Player นะ 1st Player ก็เป็นแบรนด์ของพวกในเครือของ Tsunami นะครับ รุ่นเหมือนนั่นแหละครับนี่ Cryo ที่แปลว่าเย็นเจี๊ยบนะครับตัวนี้เย็นและเงียบครับเพราะว่าพัดลมมันใหญ่เดี๋ยวเรามาดูงานจริงกัน นี่ครับของ 1st Player ครับราคาของมันนั่นแหละมันจะอยู่ประมาณ 1,500 นะแต่ถ้าคุณซื้อในช่วงโปรนะนี่เห็นไหมมันเป็นแบรนด์ของ Tsunami เนี่ย อันนี้ในของ Shopee นะนี่เป็นเครือของ Tsunami เลยถ้าคุณซื้อช่วงเนี้ย มันก็จะมีโปรเหลือประมาณ 1,137 บาทนี่นะหลังโค้ดส่วนลดเลยนี่ผมเปิดให้ดูเลย เขาจะจัดโปรเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวช่วงโปรช่วงเดือนตุลาเนี่ย โปรมันจะเยอะอยู่นะเช่น10 เดือน 10เนี่ย ลดแหลกลดกระจายครับ <laughs> ทีนี้ผมมีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าอยู่ไงเนี่ย มันเป็นตั้งแต่บอร์ดที่เป็น DDR3 แล้วผมก็เลยว่าจะเอามาทำใหม่ครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไร เนี่ย ก็เลยตัวนี้จะเป็นบอร์ด CPU ของ ตั้งแต่ i7 นะ i7 Gen 3 อ่ะ 3770 เนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวให้ดู จะก็คือผมจะเอามาใส่กับพวกนี้แหละเพราะว่าดูดิเนี่ยมันพังแล้วเนี่ย มันฝืดไปแล้วไง ฝืดไปแล้วก็เดี๋ยวว่าจะเอามาทำใหม่แต่ไม่รู้ติดหรือเปล่านะผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ทีนี้ ก็จะเป็นอันนี้มันเป็นของ2120นั่นนะ i3 ตัวนี้อืดแล้วครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันดีกว่าหัวใจหลักของเราก็คือเราจะมาดูไอ้ตัวนี้กันเพราะว่า เราต้องการมันเย็นครับเพราะว่าตระกูลพวก i3 พวกเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ i7 พวกเนี้ยมันร้อนมันเป็น CPU รุ่นเก่าไง มันก็จะอาจจะร้อนๆกันหน่อย มา ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเย็นเจี๊ยบเลยแหละ แล้วก็ระบบที่มันรองรับนะเห็นไหม รุ่นใหม่ใช้ได้หมดแล้วครับ Ryzen 9000 Series ครับพร้อมแล้วก็ Intel นะครับ Core Ultra Ready พร้อมใช้งานทั้งหมดเลย สเปคของมันมาดูด้านข้างกล่องกันก่อน ข้างกล่องก็มันจะมีรุ่นอยู่นะ นี่เป็นของ 1st Player ครับ โมเดลเป็น CY12-D ครับรองรับ CPU ที่มัน support ซูมให้ดูกันเลยดีกว่า โอ้ย เดี๋ยว ซูมให้ดูให้ชัดๆกันไปเลยครับ ว่ามันรองรับอะไรกันบ้าง นี่ ตัวนี้เห็นไหม Intel Support ตั้งแต่ Socket 1851 1700 1200 แล้วก็ 115X 115X ก็คือ 1150 1151 1155 ใช้ได้หมดแล้วครับ AMD ก็ AMD AM5 แล้วก็ AM4 ใช้ได้ครับ นี่ ตัวงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มีเป็นความสูงอยู่ที่160นะ เช็คกันดีๆหน่อยครับเผื่อมันติด นี่ heat sink เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าท่อนี่ heat pipe นี่ขนาด 6 มิล เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า แต่ตรงนี้มันบอกเป็นอลูมิเนียมนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นท่อทองแดงหรือว่าท่ออลูมิเนียมนะ เดี๋ยวค่อยดูงานจริงแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นขนาดกัน ขนาดของพัดลมก็เป็นขนาดปกติอ่ะ นี่ครับ โอเค เรามาดูอย่างอื่นกันบ้างครับ รุ่นของมันก็เนี่ยเป็น 1st Player อย่างที่บอก สวยนะ แล้วก็หนักอยู่นะ ผมหยิบขึ้นมาแรกๆก็งงเลยหนักหนักหนักจังวะ ตัวใหญ่แต่หนัก น้ำหนักมันเยอะครับ ไม่รู้มันหนักอะไร เดี๋ยวเรามาดูงานจริงกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร นี่ เดี๋ยวผมมาประกอบกับเคสเก่าผม จริงๆเคสผมมีเยอะแยะเลย ของเครือสึนามิได้มาเยอะเลยครับ แต่เดี๋ยวเรามาประกอบดูกันก่อน ว่ามันเป็นประมาณไหน ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าบอร์ดผมมันใช้ได้หรือเปล่าไง เพราะว่าผมทิ้งไว้นานมากแล้ว แล้วผมก็ซื้ออะไหล่มาเพิ่มเติม เช่นแรมเดี๋ยวนี้ถูกมากเลย แรมเดี๋ยวนี้แรม8กิกนะ DDR3 ตัวละ200กว่าบาทเอง เนี่ย8กิก200กว่าบาทถูกเดี๋ยวนี้ ถ้าเมื่อก่อนก็ 2,000น่ะ8กิกอ่ะ เดี๋ยวนี้200โอเค มาดูงานจริงกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ กล่องสวยนะ แพ็คมาใหญ่มาก แล้วก็แพ็คมาดีเลยโอเค จัดฉากมาซะหน่อยแล้วกันได้ดูสวยๆ ได้ดูชัดๆ โอเค นี่ ก็แกะออกมาเป็น cushion ที่มันทำมาแพ็คมาอย่างนี้ มีคู่มือให้1เล่ม คู่มือแล้วก็พัดลมให้มา2ตัวนะ นี่ พัดลมเป็นสีดำนะ มีไฟ RGB ด้วยหรือเปล่า มีครับ โอ้ แล้วผมจะลองไฟ RGB ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเช็คดูก่อน เพราะว่าตัวนี้มันมี อันนี้ อ๋อ ไม่มีไฟดิ อันนี้แค่ต่อขั้วพัดลมครับ ไม่มีไฟ RGB นะ รุ่นนี้แต่ว่ามันเป็นสีดำแบบดำดูๆครับ ผลิตที่ไชน่าครับ ดูสเปคพัดลมกันก่อน 12 โวลต์ 0.7 แอมป์ครับ 0.7 แอมป์ก็คือมันกินกระแสไม่เยอะแสดงว่ามันจะต้องเบาครับ มันเงียบอยู่แล้วแหละพวกเนี้ย เนี่ยดูดิ น่าจะเป็นพัดลมลูกปืนเงียบมาก เห็นไหม แล้วก็ลื่นปื๊ดนี่ ลื่นปื๊ดเลยครับเนี่ยหมุนอย่างนี้ไม่หยุดเลย ต่างกับไอ้พวกที่มันเป็นพัดลมเก่าๆอย่างนี้คุณดูนะ นี่นะ นี่ <laughs> หมุนแล้วก็หยุดครับมันฝืด เนี่ย นี่พัดลมพวกนี้พังแล้ว แต่ว่าพวกนี้มันจะลื่นลื่นปรื๊ดนี่ โอเค แยกออกมาก่อน มาดูกันอีก โอ้ ตัวเบลเริ่มเลยว่ะ นี่ ใหญ่มากครับ แต่ว่ากล่องไม่มีอะไรแล้วนะ กล่องหมดแล้ว กล่องมีแค่นี้ ก็ตัว ตัวนี้เป้งเลยว่ะ นี่ ใหญ่ครับ อ๋อมันเป็นท่ออลูมิเนียมครับมันไม่ใช่ท่อทองแดงนะถ้าท่อทองแดงมันจะเป็นก้านทองแดงครับตัวนี้เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ มีด้วยกัน6ท่อเลย6ท่อ1 2 3 4 5 6นี่ น่าจะเย็นเจี๊ยบเลยครับ ด้านล่าง นี่แกะเอามา ตัวนี้เป็นโอ้ มีแปะไอ้นี่มาให้เรียบร้อยแล้วครับสบายแล้วครับซิลิโคนครับ เราใช้ซิลิโคนของมันได้เลยนะ มันมาอย่างนี้นะแปะมาไม่เต็มๆอย่างนี้แหละแต่เวลาเรา กดไปจริงๆเดี๋ยวมันก็เต็มเองครับ ซิลิโคนได้แถมมาให้ไหมเนาะแต่คิดว่ามันไม่แถมหรอกเพราะว่ามันแปะมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราดูในถุงแล้วกันในกล่องว่ามันมีแถมอะไรมาอีก ตรงนี้ก็จะมีสกรูให้เรายึด นี่สกรูให้เรายึด2ตัวเวลาใช้งานประกอบก็น่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แหมมันจะดูเท่ๆอย่างนี้ว่ะ เฮ้ยเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนี้กันบ้าง เอาพัดลมมาตั้งไว้ก่อน นี่ มาดูอุปกรณ์ในกล่องเพราะว่าพวกนี้มันจะต้องแถม รุ่นมันใส่ได้หลายรุ่นไง หลายซ็อกเก็ต อ๋อมันแถมซิลิโคนมาด้วยครับไม่ต้องห่วงเลยนึกว่าจะไม่แถม แถม ซื้อไปก็คือประกอบใช้ได้เลยครับไม่ต้องไปซื้อซิลิโคนเพิ่มเติม นี่ แถมซิลิโคนมาให้อยู่นะ หลอดหนึ่ง น่าจะใช้งานได้สัก 2-3 รอบอะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น ชุดคิดที่เอาไว้ ประกอบกับพัดลมแล้วก็ ตัวงานตัวเขาเรียกตัวอะไรวะ ตัว CPU ตัวซ็อกเก็ตนี่ มีอันนี้ให้ อะไรมั่งก็ไม่รู้นะคือคุณมาอย่างเงี้ยคุณก็งงอยู่แล้วแหละเฮ้ยนี่มันคืออะไรวะ อย่างเงี้ยใช่ไหม งงใช่ไหมล่ะ เราไม่ต้องงงครับนี่คู่มือมันมีบอก ก็เปิดดูดิครับ user manual ถ้าเป็นพวกนี้ผมซื้อ ผมประกอบยังไงผมก็ต้องดูก่อนครับว่าคู่มือมัน ประกอบยังไงเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนี่ของที่มันแถมมา ก็จะมีแผ่นเมาส์อะไรต่างๆนี่ของ Intel จะเป็นกากบาทอย่างนี้นะ นี่ มีอะไรอะไรอย่างนี้ให้อย่างนี้ส่วนวิธีประกอบเดี๋ยวผมประกอบพัดลมก่อนแล้วกัน นี่ประกอบพัดลม เนาะแล้วก็วิธีประกอบมัน เนาะ ก็ หลักการก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วครับ อ่ะโอ้มีไม้ไอติมให้ด้วย แถมไม้ไอติมไว้เกี่ยด้วย ตัวพัดลมมันคงใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับเนี่ย มันจะต้องยัดอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ยัดอย่างนี้อยู่แล้ว และไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวพัดลมครับ ขาเนี่ย ขานี่เป็นที่เกี่ยวพัดลมนะ เดี๋ยวผมขอเกี่ยวก่อน โอเค มาดูวิธีการเกี่ยวครับ เกี่ยวง่ายครับ ตอนแรกนึกว่าจะประกอบยาก ง่ายๆเลยครับ มันจะมีขาไอ้นี่อยู่ 2 อันใช่ไหมแล้วหายไปไหนอันนึงวะเนี่ย นี่มันจะมีลวดให้มาทั้งหมด4เส้นนะ แล้วมันหายไปไหนเส้นหนึ่งวะเนี่ย เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งเอาไปทิ้งไว้ไหนวะล่วงไปไหนแล้ว โอเค มันจะมีลวดให้ทั้งหมด4เส้นครับ ก็2เส้นเอาไว้ต่อกับพัดลม1ตัว แล้วก็อีก2เส้นก็ไว้ต่อกับพัดลมอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็เกี่ยวมันอย่างนี้เลยนะ นี่ เกี่ยวมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เกี่ยวมันเลย แล้วก็เกี่ยวมันเลย เพราะแล้วก็เอาไปประกอบ นี่ ก็เอาไปประกอบ ตัวนี้ผมประกอบริมนี้แหละส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะต้องอยู่ในร่องนี้ นี่ เพราะว่ามันจะได้ช่วยกันระบาย ส่วนทิศทางลมนะครับ เขาให้เอาตัวหนังสือออกไว้ข้างนอก เพราะว่ามันจะได้โชว์ยี่ห้อด้วย แล้วเดี๋ยวมันจะเป่าวิ่งไปทางนี้ นี่นะ ก็ อันนี้ก็จะประกอบประมาณนี้ครับเริ่ม เดี๋ยวขอยัดกัน อันนี้ครับเราก็ค่อยๆเอามันลงไปนะ นี่ ค่อยๆเอามันลง มันก็จะลงอยู่ประมาณนี้ นี่ ให้มันพอดีกับข้างบนครับ แล้วมันก็จะมีตะขอตรงเนี้ย เห็นไหม แล้วก็มาเกี่ยว นี่ เสร็จแล้ว เนาะ พอเกี่ยวแล้วก็ลองดูว่า มันกึ่งกลางไหม มันสูง มันโอเคไหมเนี่ย ถ้าอันนี้ ถ้ามันสูงไปเราก็ปรับมันลงมา มันไม่ตรงร่องครับ ก็แงะออกมาปรับให้มันตรงแล้วกัน มันปรับได้ครับ นี่ พอดีละ อันนี้เตี้ยไปหน่อย ก็ปรับขึ้นมันอีกร่องหนึ่ง โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ สวยงาม โอ้โห ทีนี้มันก็จะดูเหมือน มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะ แต่คงจะเงียบมากเลยครับ เห็นไหม พอมันเสร็จแล้วมันก็จะสวยๆอย่างนี้แหละ ทีนี้ เวลาเรามาใช้งานมัน เราก็ต้องประกอบลงกับบอร์ดมันใช่ไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเก่าของผม เดี๋ยวผมก็จะใช้กับตัวนี้แหละ เป็นบอร์ดนิดเดียวเอง นี่ ไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ผมได้มานานแล้วนะ เกือบ10 ปีแล้วมั้งพวกนี้ เก่าแก่มากเลยครับ แต่ว่ามันก็ไม่พังสักที แต่ว่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานมันนานแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอประกอบกันก่อน โอเค เดี๋ยวเราไขออกกันก่อนครับ ดีนะมี Driver Modify อยู่ นี่ ไขมันออกมาก่อน นี่ ไขควง Modify แบตใหม่ นี่ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าบอร์ดนี้มันติดหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้แหละแกะมันก่อนละ นี่ใช้ดูตัวนี้ CPU รุ่นไหน รุ่นกระจอกงอกง่อยที่ไหนแล้วครับนี่ i7 นะครับ เห็นไหม เมื่อก่อนแพงมากเลย เนี่ย i7 เช็ดให้ดูชัดๆเลยครับ จริงๆมันต้องผ่ากระดองนะเพราะว่ามันเก่าแล้ว ต้องผ่ากระดองมันเพราะว่าบางทีมันมีซิลิโคนใต้เนี้ย มันแห้งอะเนี่ยมันเก่าแล้วไงเห็นไหม3770นะตัวนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่เป็นตัวแรงเลยอะ ในแรงเลยดิซ็อกเก็ตมัน 115x ไงก็บอกแล้วมันใส่กันได้ใส่กับตัวนี้ได้ก็เดี๋ยวเวลามันใช้งานจริงก็จะเป็นอันนี้บอร์ด แล้วก็ใส่ CPU ตัวนี้รู้ว่ามันจะเวอร์ไปหรือเปล่าวะ มันจะดูยิ่งใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้มันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ โอเคนะมันเพื่อความเท่ของเราอะ นั่นแหละเราต้องยิ่งใหญ่อย่างนี้แหละใครจะมากระจอกงอกง่อยครับบอร์ดผมก็ตัวนิดหนึ่ง แต่ว่าใส่ CPU แล้วอย่างนี้มันจะดูยิ่งใหญ่ดีครับโอเคเดี๋ยวผมลองประกอบกันก่อนนะ เดี๋ยวว่า มันจะเป็นจะต้องเปลี่ยนไอ้ขานี่ด้วยไหม ขานี่ต้องเปลี่ยนด้วยนะนี่ถอดออกเลยโอเค ขาเก่าถอดมันออกครับ แล้วก็ดู ใต้ล่างอันนี้ต้องถอดไหมเดี๋ยวดูก่อนน่าจะไม่ต้องถอดครับ ก็คือ เราก็เอาขามันตามคู่มือมันเลยแหละ นี่ คู่มือมีใช้ก็อ่านมาหน่อยนะ นี่วิธีการ install ครับ ติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้นะ นี่อ๋อมันจะมี step ครับ อันนี้เป็นของเดิมมันนะ ส่วนนี้เป็นของใหม่ ของใหม่มันจะมี step บอกอยู่นี่ซ็อกเก็ตนะครับของ Intel เราอยู่ที่ว่าเราเป็นซ็อกเก็ตไหน ถ้าเป็นซ็อกเก็ตของ 1151 เนี่ย เราก็เลื่อน ให้มันตรงนะครับ 1151 อยู่ตรงไหนวะ นี่เราต้องเลื่อนให้มันตรงอ่ะ เลื่อนให้มันตรงครับแล้วเดี๋ยวมันใส่ได้เอง ไหนวะ1151อยู่ตรงไหนวะ มันใส่ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคครับของ1151คือดันให้มันสุดเลยเพราะว่ามันเป็นซ็อกเก็ตที่เล็กสุด นี่ แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีใครใช้แล้วมั้ง1151เนี่ยบอร์ดเก่าเกินนี่ แล้วก็แปะมันลงไปอย่างนี้เลยนะนี่ประกอบมันไปมันจะมีร่องหลบสกรูอะไรของมันพอดีเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะแปะนี่มันมีกาวสองหน้าให้แกะออกเลยนะนี่ แปะไปเลยครับ เนี่ยแปะไปเลยไม่ต้องถอดกันแล้ว นี่ เดี๋ยวประกอบกับบอร์ดนี้แหละเพราะว่าบอร์ดนี้มี HDMI นี่แปะไปเลยครับ พอแปะกาวสองหน้ามันก็จะอยู่โอเคประมาณนี้แล้วทีนี้ มันก็จะต้องมีตัวล็อกอันอื่นอีกเพิ่มเติมครับนี่ก็จะเป็นซ็อกเก็ตตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาไขไงเราก็ต้องแปลงมันอีก ก็ อยู่ที่ว่าเราจะใส่แนวไหนอะมันใส่ได้ทุกแนวป่ะเดี๋ยวลองก่อน มันก็ใส่ได้หมดนะ แนวนี้ก็ใส่ได้นะ เพราะมันต้องใส่บูทก่อน เดี๋ยวดูคู่มือก่อนครับ อย่ามั่วครับจริงๆห้ามมั่วนะ ผมก็งงๆกันอยู่ประกอบว่า step 1 step 2นี่อ๋อนี่ ใส่ไปปุ๊บนี่อ๋อมันให้ลองบูทด้วยเห็นไหม ต้องลองบูทเบอร์1ด้วย บูทเบอร์1คือบูทอะไร บูทเบอร์1 Intel ครับถ้าเป็น Intel ก็ต้องเป็นทรงหกเหลี่ยมนี้นะ บูทอันนี้ทรงหกเหลี่ยมเราก็หา นี่ AMD ถุงมันมีบอกอยู่นะ อันนี้ Intel นี่เราก็แกะของ Intel มา แล้วก็ใส่บูทมัน นี่ไม่ยากครับ คู่มือมีให้ดูก็ตามคู่มือเลยครับ ไม่มันมีทิศทางการใส่อยู่นะ มันไม่เท่ากันนะ เดี๋ยว มันมีทิศทางการใส่อยู่นะครับ ต้องอย่างนี้แหละ นี่มันมีทิศทางอยู่ เอาไอ้นี่ไว้ข้างล่าง นี่ไอ้ลึกๆไอ้ฝั่งตื้นเอาลงล่างครับ นี่ ประกอบแล้ว แล้วก็เอาซ็อกเก็ตนี่ใส่ทีนี้เราจะต้องดูทิศทางพัดลมใช่ไหม ดูก่อนดู นี่ จริงๆก็ตามรูปมาเลย เห็นไหมไอ้รูเล็กๆนี่อยู่ฝั่งข้างบนกับข้างล่าง ไอ้รูเล็กๆก็นี่ก็คืออันนี้แสดงว่าผิดนี่แกนนี้ เราต้องอยู่ด้านนี้ครับ นี่ เขามันจะพอดีเลยมันจะพอดีกับตรงนี้มันจะไม่ชนครับ นี่นะเห็นไหม พอประกอบเสร็จแล้วก็ ไขอันนี้ไป ไขมันไป ประกอบง่ายอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าบอร์ดผมนี่มันติดหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนชุดน้ำผมมีเยอะแยะครับชุดระบายความร้อนพวกนี้เยอะเลย นี่โอ้พอประกอบแล้วมันดูสวยอยู่นะ เรายิงเพื่อความแน่นหนาหน่อย นี่เพื่อความแน่นหนา นี่เอาแค่ตึงมือเอาครับ พอยิงไว้แล้วลองเช็คดูชนพอดีเลย นี่ ทีนี้น่าจะเกือบเสร็จแล้ว ก็ที่เหลือก็ ปาดซิลิโคนเนาะ ก็น่าจะเสร็จแล้ว นี่ ที่เหลือ เอาตรงนี้ โอ้แล้วผมจะยึดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว เพราะว่า มัน อาจจะต้องถอดพัดลมตัวนี้ก่อนครับ เพราะว่ามันจะไขสกรูนี่ไม่ได้ เนี่ย มันจะไขสกรูนี่ไม่ได้ครับมันติด เนี่ย จะต้องถอดพัดลมตัวนี้ออกก่อนเพื่อจะไขสกรูตัวนี้ครับ ไม่ไรเดี๋ยวผมประกอบก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวทาซิลิโคนตัวนี้ก่อน ทาซิลิโคนนี้มาหยอดกัน ไม่รู้เขาหยอดยังไงบางคนก็บอกเป็นเม็ดถั่ว แต่ผมกลัวไม่เต็มอ่ะ ผมก็จะหยอดอย่างเงี้ย มันแล้วแต่คนครับใครมีวิธีหยอดเท่ๆก็ บอกผมหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะหยอดอย่างเงี้ยแหละเนี่ย ผมก็ หยอดมันมั่วๆอย่างเงี้ยแหละเนี่ย นะ เพราะว่ามันแถมไม้ปาดมาให้ไง บางคนเขาก็ไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย ผมก็หยอดอย่างเงี้ยแล้วผมก็เอาไม้ไอติมปาด ปาดให้มันเต็มก็แค่นั้นเอง ไม่เต็มก็หยอดเพิ่มเดี๋ยวปาดก่อน โอเคครับปาดแล้ว อาจจะขี้เหร่นิดหน่อยไม่รู้ซิลิโคนมันแข็งยังเลย นี่ มันแข็งมากเลยครับผมก็เลยปาดออกมาอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ <laughs> น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ทีนี้นี่อย่างที่บอกว่าจะต้องถอดไอ้พัดลมตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวใส่ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวทิศทางเราจะต้องเป่ายังไงวะต้องเป่าฝั่งนี้ออกเนาะ นี่จะต้องหันประมาณทิศทางนี้ครับเพราะว่าจะต้องเป่า มันออกข้างหลัง เพราะว่าอันนี้มันเป็นฝั่งข้างหลัง ก็ ประกบไปเลย ประกบแล้วก็ไขสกรูไปเลยครับ นี่ ประกบแล้วก็ไขสกรูไปเลย มันดูยิ่งใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยนี่มันจะเปิดติดหรือเปล่าผมยังไม่ชัวร์เลยนะเนี่ย นี่ครับแต่ว่าระดับเรามันก็ธรรมดาเป็นที่ไหนหรอ เราจะต้องยิ่งใหญ่กันตลอดอยู่แล้วดูติดอีก ติดอีกเดี๋ยวหาไขควงก่อน ดีนะมีไขควงยาวอยู่ นี่ ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันติดหรือเปล่าเนี่ยประกอบกันก่อนแล้วค่อยๆไขนะแต่มันเป็นสปริงอยู่ มันไข ได้แน่นอยู่ครับแล้วมันจะใช้สปริงในการกด นี่ นี่ แน่นเอาให้แน่นเลย ที่จริงเราแหว่งๆที่จริงเราไม่ต้องใส่ไอ้ พัดลมก็ได้มั้งซิงค์มันจะใหญ่ขนาดเนี้ย แต่จริงๆมันก็ต้องใส่อะไรไม่ใส่ไม่ได้หรอก นี่ เสร็จแล้ว เฮ้ย นี่ใส่พัดลม ซะหน่อย โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มันก็จะเท่ๆกันอย่างนี้แล้วครับ หมุนให้ดูหน่อยเพื่อความเท่ นี่ครับกับพัดลม CPU Cooler น่าจะมีประมาณนี้แหละ เนาะ เพื่อความเท่ครับ โอเคเดี๋ยวลองต่อไฟดูหน่อยแล้วกัน ลองต่อไฟตัวสายมันเดี๋ยวให้ดูสายก่อน สายมันจะเป็นอย่างนี้นะ ไอ้นี่มันเป็นบอร์ดรุ่นเก่าไงถ้าบอร์ดรุ่นใหม่มันก็แยกอิสระกันอยู่แล้วแต่บอร์ด <laughs> นี่มันเป็นบอร์ดรุ่นเก่าพัดลมที่มันเสียบได้มันก็เลยมีช่องเดียวครับ ดูนะมันมีไหมถ้าบอร์ดรุ่นใหม่มันจะมีหลายช่องอยู่นะอ๋อนี่มันมี System Fan อยู่ น่าจะ กับ CPU Fan กับ นี่ อันนี้ CPU Fan ครับ พัดลม CPU กับ System เราต้องต่อของตัวไอ้นี่นะ ของตัว CPU นะเพราะว่า CPU มัน มีการควบคุมความเร็วไง ก็เลยต้องต่อให้มันถูกต้อง สายมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะเป็นหัวอย่างนี้แล้วก็เอามาเสียบรวมกันเลย เอามาเสียบรวมกันเลยครับ แล้วก็เอาไปต่อ ช่อง CPU fan เนาะ สายพลิกไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บสายให้เรียบร้อยครับ นี่ เพราะว่ามันมีช่องเดียวไงถ้าบอร์ดรุ่นใหม่มันมี2ช่องครับแต่นี่มันเป็นบอร์ดรุ่นเก่าไง ก็เลยมีช่องเดียวครับ ก็ต่อประมาณนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยละ ส่วนมันจะติดหรือไม่ติดอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ <laughs> ยังไม่ได้ลองครับโอเคนะ เสร็จแล้วก็จะสวยๆอย่างเงี้ยมันก็ดูยิ่งใหญ่เวอร์ๆไปหน่อยเนาะเพราะว่าบอร์ดมันนิดเดียวเองครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมลองต่อไฟดูก่อนแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเกือบเรียบร้อยแล้วครับก็ ลากสายเอามาต่อข้างนอกกันก่อนนี่ ต่อข้างนอกกันก่อนก็มีสายไฟ12โวลต์เอามาเลี้ยงตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายของชุดเมนบอร์ดครับการ์ดจออะไรก็ยังไม่ใส่นะ เดี๋ยวเรามาลองกันเสียบก่อน ให้ดูว่าพัดลมมันทำงานประมาณไหนครับนี่เสียบปลั๊กไปแล้วนะ นี่ลองเปิดดูครับวิธีการเปิดก็ไขควงจิ้มเลยจิ้มสวิตช์มัน ปุ๊บ นี่ มาแล้ว โอเคเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ พัดลมก็มีเสียงดังพอประมาณอยู่นะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนมันเร่งสูงสุดนะ เหมือนบอร์ดผมมีปัญหาจริงๆนะเมื่อกี้ผมเปิดผมได้ยินเสียงดังแป๊บ <laughs> ไม่รู้พังหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็เป็นประมาณนี้แหละครับเนี่ย ได้ไงเดี๋ยวค่อยลองต่อจออะไรดูว่ามันมีภาพมีเสียงอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม